เวียร์สุดปลื้ม รอน ฮาเวิร์ด ผู้กำกับฮอลลีวูดชมเก่ง มีพรสวรรค์ โชคดีได้ร่วมงาน ไม่ปลื้มยังไงไหว ทำเอาพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศยิ้มแก้มปริ เมื่อรอน ฮาเวิร์ด ผู้กำกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดัง ซึ่งรับหน้าที่กำกับภาพยนตร์เรื่อง The 13 Lives ที่กำลังถ่ายทำอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ได้โพสต์ภาพถ่ายรูปคู่กับหนุ่มเวียร์ในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกล่าวชมพระเอกด้วยว่าเวียร์เป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์มาก เขาเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมที่ผมโชคดีมากที่ได้ร่วมงานด้วยในช่วง 2-3 เดือนนี้ เขายังดำน้ำได้ดีเยี่ยมอีกด้วย นี่เป็นตอนที่เราจบการถ่ายทำในวันที่ยาวนานในฉากถ่ายทำใต้น้ำภายในแท้งแห่งหนึ่งของเรา และทันทีที่เวียร์ได้เห็นก็รีบเข้ามาตอบกลับทันทีว่า ยินดีที่ได้ทำงานร่วมกับคุณ เห็นแบบนี้แล้วมั่นใจได้เลยว่า แฟนๆตั้งตารอชมภาพยนตร์เรื่อง 13 Lives ที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริง ภารกิจช่วยเหลือ 13 ชีวิตทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอะคาเดมี่ที่ติดอยู่ในภายในถ้ำหลวง ณ วนอุทยานถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมื่อปี 2561 จะได้เห็นฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมของเวียร์ รวมถึงทีมนักแสดงในเรื่องนี้ด้วย โดยเวียร์รับบทจ่าแซม นาวาตรีสมาน กุนัน อดีตหน่วยซิลฮีโร่ผู้เสียสละชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว